เหลือเยอะมากเลยนะเหลือตั้งสองชามใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเจ้าก็เดี๋ยวปี้ปูไข่นะเจ้าค่อยๆคั่นกินไปดีกว่าเนาะ ดื่มวันละหนึ่งแก้วก็พอแล้วเจ้า ดื่มนักเหลือนั่นไปก็เดี๋ยวจะเป็นน้ำตาลเอานะเจ้าเนาะ กินนักล้ำก็บ่ดีนะเจ้า ผลไม้น้ำตาลเยอะนะ โอเค ก็เพราะว่าผลไม้เป็นเป็นน้ำตาลฟรุกโตสนะเจ้า กินเยอะเกินก็บ่ดีเนาะ แล้วก็แลงเนี่ยมีความรู้สึกว่าใค่อยากกินอ่าสลัดเจ้า เป็นอะหยังฮู้ มีความรู้สึกอยากกินสลัดจังเลย ปี้ปูไข่นะเจ้าก็เลยไปซื้อผักสลัดมานะเจ้า เห็นก่อ น่ากินขนาดเลย เนี่ยเป็นผักออร์แกนิกนะเจ้า ซื้อมาหลายอย่างเลย อันเนี้ยซื้อมาสองห่อเลย ก็เดี๋ยววันพูกกินแหม ใค่อยากอะ เป็นจะเอี้ยถ้าใค่อยากก็จะชอบซื้อนะเจ้า กินติดๆกันเลย แต่ถ้าที่กายแล้วบ่เอาละเจ้า เบื่อแล้วบ่กินละ เป็นคนอย่างจะได้ก็บ่ฮู้เจ้า ต้นอ่อนทานตะวันนะเจ้า เห็นก็น่องอ่อนๆเลย น่ากินขนาด แต่เดี๋ยวปี้ปูไข่นะเจ้าจะแบ่งใส่สลัดเตย แล้วก่อนผูกจะแบ่งไปผัดใส่ไข่เตยนะเจ้า กินกับข้าวต้มล้ำนานี่นะ บอกเฮ้อ นี่เห็นก็ปีนะ ของแต้นะเจ้าจะต้องได้ขนมมาเตย <laughs> ขนมเค้กกล้วยหอมเจ้าน่ากินขนาดเลย มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์เตยนะเจ้า ก็เดี๋ยวพูกไปกินเนาะ แมลงนี่มาเอาละ วันนี้นะเจ้า ชิฟฟ่อนนะเจ้า เค้กส้มน่ากินขนาดเลย กับเค้กกล้วยหอมเนาะ ก็เดี๋ยววันพูกไปกินดีกว่านะเจ้า นี่วันนี้บ่ไหวแล้วนะเจ้าแมลงนี่ เดี๋ยวแบบจะกินสลัดดีกว่า นี่ได้ของใจ๊มาตวยเจ้า แรปเจ้า อันเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะ เวลาที่ปี้ปูไข่เอ่อใจผักบ่หมด หรือว่าผลไม้ที่เรากินนะบ่หมดเนี่ย ก็แรปเก็บไว้นะเจ้า จะเป็นการช่วยเก็บผักแล้วก็ผลไม้สดได้เมินขึ้นนะเจ้า เนี่ยดีมากๆเลยนะ อ่าขาดบ่ได้เลยเจ้า น้ำของใจ๊เจ้าหลอดดูดนะเจ้า นี่ขาดบ่ได้เลยเพราะว่าปี้ปูไข่ชอบกินสุกี้นะเจ้า ก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้มาโตย นี่เห็นก่อนตลกเลยเจ้าบ่เอาถุงบ่อย่างไปอีว่าก็ว่าไปเอากับผักแล้วก็จะกลับอีว่าทำโมสังโคพอแล้วได้ตั้งนักเลย ขนาดบ่ตั้งใจนะเนี่ย นี่นะเจ้าปี้ปูไข่ใจอ่าน้ำสลัดนะเจ้าสำเร็จรูปนะเจ้า เป็นน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นนะเจ้าเห็นก่อปี้ปูไข่กินแบบนี้เลยนะเจ้า อร่อยดีเจ้าใครใจกินแบบไหนก็บอกปี้ปูไข่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะปั้นเองก็ได้นะเจ้า แต่ปี้ปูไข่ขี้เกียจปั้นเจ้า บอกได้คำเดียวเลยว่าขี้ขลาดเจ้า <laughs> ใจสำเร็จรูปดีกว่านะเจ้า แล้วก็จะเป็นอ่าสาลี่นะเจ้า สาลี่มาเพิ่มเพราะว่าปี้ปูไข่มีผลไม้อยู่บ้านค่อนข้างเยอะแล้วนะเจ้าก็เลยซื้อสาลี่มาเพิ่ม ก็เดี๋ยวแบบมีสลัดตัวมีผลไม้ตัวนะเจ้า แล้วก็อีกกี้ปี้ปูไข่ต้มไข่ไว้แล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราจะย่างสลัดไข่ต้มแล้วก็มีผลไม้มีผักนิดๆหน่อยๆนะเจ้า น้ำสลัดราดเนี่ยก็เป็นอันเรียบร้อยเจ้า เฟรนช์ฟรายนะเจ้าขาดบ่ได้เลยเจ้า ต้องมีที่บ้านตลอดเลยนะเจ้า ชอบมากๆเลยบ่ว่าจะเป็นปี้ปูไข่หรือว่าลูกบ้านเจ้าจะชอบกินมากๆเลย เดี๋ยวเออปี้ปูไข่จะเอาไปอบกับหม้อลมร้อนนะเจ้าตรงเนี้ยเนาะ จะได้แบบว่าบ่ต้องกินน้ำมันเยอะเกินไปนะเจ้า อร่อย อร่อยมากๆเลย กินกับซอสมะเขือเทศนะเจ้า ล้ำเจ้าล้ำ ใช่แล้วเอซาลาเปาเจ้าซาลาเปาไส้หมูสับนะเจ้า อันเนี้ยปี้ปูไข่นะเจ้าก็จะเอาไปอบนะเจ้ากับไมโครเวฟเจ้า แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะเจ้านะใครจะไปอุ่นกับไหซึ่งไหข้าวหม้อนึ่งก็ได้นะเจ้านี่นะกำเดียวก็ได้กินแล้วเจ้า <laughs> มันง่ายไปหมดนะเจ้าบ่เดียวเนาะและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราก็จะต้องตั้งใจทำงานนะเจ้า ทำงานแล้วหาเงินได้แล้ว หาเงินได้เยอะก็จริง แต่สำคัญที่วิธีการบริหารและก็จัดการเงินตรงนี้สำคัญมากกว่านะเจ้า หาเงินได้นักเต้าใดบ่สำคัญเต้ากับเฮามีเงินเก็บเต้าใดนะเจ้า บริหารเต้าใด เอาไปลงทุนเต้าใดนะเจ้า ต่อยอดของเฮาเติบโตได้เต้าใดนะเจ้า ตรงเนี้ยก็จะทำให้เฮามีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะเจ้า ในอนาคตในวันตังหน้านะเจ้า โดยเฉพาะใครที่อายุเลขสี่ขึ้นไปเป็นปีปูไข่แล้วนะเจ้า เพราะอย่างนั้นแล้วเรื่องการบริหารจัดการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะเจ้า เพราะเฮาจะมีความสุขได้ตอนบั้นปลายชีวิต ความสบายใจที่สุดก็คือการที่เฮาจะต้องมีเงินไว้ซัพพอร์ตตัวเองนะเจ้า แล้วจะทำให้เฮาใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะเจ้า ปี้ปูไข่ขอตัวไปทำสลัดก่อนนะเจ้า ใครสนใจ ใครอยากกินสลัดก็มากินด้วยกันนะเจ้า ก็เดี๋ยวปะกันนะเจ้า